สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผม Personate ใน Overwatch สอง ครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Deadeye Ultimate ของ Cassidy ว่ามันมีปัญหาอะไร นอกจากที่มันจะเป็น ulti ที่ใช้ได้ยากอยู่แล้วเนี่ย มันมีบั๊กอะไรที่ทำให้ ulti นี้ใช้ยากเข้าไปอีก footage และเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมนำมาจากวิดีโอของ Marbler อย่าลืมไปสนับสนุนต้นทางกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปหรือจะกดขวาบนก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ
It's high noon.
คุณไม่ได้มองผิดหรอกครับ Deadeye มันยิงไม่โดนจริงๆ แล้วไม่ได้แค่โอกาสหนึ่งในล้านหรือนานๆจะเจอครั้งหนึ่งนะ แต่ว่ายิงไม่โดนบ่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
It's high noon.
ถ้าไปดูที่คำอธิบาย ulti ก็จะเห็นว่ามันไม่มีเขียนบอกด้วยนะครับว่ามันจะยิงโดน มันแค่บอกว่าเรากด Q ล็อกเป้า แล้วก็คลิกซ้ายเพื่อยิง เอาจริงก็คือมันน่าจะมีบั๊กอะไรสักอย่างแหละถ้าพูดแล้วนะ Marbler เขาก็ใช้เวลาทดสอบอยู่สักพักเลยนะครับ ส่วนผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรไปดูกัน สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือฮีโร่แต่ละตัวใน Overwatch เนี่ยไม่ใช่แค่โมเดลกับ Texture แปะแล้วเสร็จเลยนะครับ แต่ละฮีโร่เนี่ยจะมีอาวุธของตัวเองด้วย เอฟเฟกต์จากปืนก็จะไม่เหมือนกัน เพื่อให้องค์ประกอบต่างๆ มันทำงานไปในทางเดียวกันได้เนี่ยเขาก็เลยมีการสร้างจุดเชื่อมต่อบนโมเดลขึ้นมาครับ สิ่งนี้ถูกเรียกว่า Hard Point อาวุธหรือสิ่งของต่างๆ จะถูกเอามาเชื่อมไว้กับ Hard Point เพื่อให้มันขยับตามแอนิเมชันเวลาโมเดลขยับ Hard Point เนี่ยยังช่วยให้แสงแล้วก็ควันเวลายิงปืน วิ่งตามปืนไปได้ถูกตำแหน่งด้วย เสียงผู้ที่ออกมาจากปากดูว่าออกมาจากปากจริงๆ รวมถึงชื่อแต่ละผู้เล่นเนี่ยให้ลอยอยู่บนหัวตัวละครที่เราเล่นอยู่ Deadeye เป็น ulti ที่ใช้ Hard Point บางอันในการทำงานครับ ทุกโมเดลจะมี Hard Point หนึ่งอยู่ที่กลางอกเป็น Hard Point เบอร์หนึ่งซึ่ง Hard Point เบอร์หนึ่งเนี่ยเป็นจุดที่ Deadeye จะยิงใส่เนาะ Hard Point อีกจุดก็คือที่หัวของโมเดล หรือว่า Hard Point เบอร์ สิบสอง นะครับ อันนี้เป็นจุดที่ Deadeye แสดงสัญลักษณ์กะโหลกเวลาที่ล็อกเป้า ทีนี้เวลา Deadeye จะล็อกเป้าได้หรือไม่ได้ เกมจะเช็ค Line of Sight หรือเส้นทางสายตาหลายๆเส้นจากมุมกล้องของคนยิงครับ เส้นแรกเขาเช็คกับ Hard Point เบอร์หนึ่งเส้นที่สองเช็คกับจุดเส้นสายตาด้านบน โดยทั่วไปจุดนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับอกของโมเดลเส้นที่สามครับเช็คกับจุดเส้นสายตาด้านล่าง โดยทั่วไปจุดนี้อยู่ใกล้กับเข่าของโมเดล ถ้าเช็คเส้นใดเส้นหนึ่งผ่าน เกมจะมองว่าเราเห็นศัตรูอยู่ครับ นี่แปลว่าสัญลักษณ์หัวกะโหลกล็อกเป้าเนี่ยมันไม่มีผลกับการเช็คว่าเราเห็นศัตรูหรือไม่ด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ใช่จุดที่ Deadeye จะยิงใส่ด้วยนะสิ่งที่ควรรู้ไว้อย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือ ถึงแม้จะเห็นกะโหลกล็อกเป้า มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะยิง Deadeye โดนคนนั้นนะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคือตอนเช็คเส้นสายตาจุดบนกับจุดล่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่จุดที่กระสุนจะวิ่งไปเนาะนี่ก็เลยทำให้เกิดปัญหาหลายอย่างขึ้นมาครับ ลองคิดดูนะว่าในเมื่อเกมมันเช็คผ่านแค่หนึ่งเส้นสายตาก็จะล็อกเป้าให้ หมายความว่าบางครั้งเนี่ยเราจะยิงเป้าที่เราล็อกไม่โดน เพราะมันเช็คเส้นสายตาผ่านแค่เส้นเดียว เรื่องนี้จึงนำเราไปสู่ประเด็นแรกครับ เส้นสายตาที่ชวนเข้าใจผิดของ Deadeye ถึงแม้ว่า Marble จะเห็น Reaper และล็อกเป้าได้ในกรณีนี้ แต่พอกดยิง กระสุนจะวิ่งไปที่ hardpoint เบอร์หนึ่งซึ่งอยู่บริเวณหน้าอกของโมเดล จุดเส้นสายตาล่างของฮีโร่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่เหนือพื้นขึ้นมา ศูนย์จุดหก หน่วยครับทำให้มีหลายโอกาสมากที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เพราะว่ามันห่างกับ hardpoint เบอร์หนึ่งหรือจุดที่ยิงมากเกินไป นี่ก็เลยเป็นเหตุให้ Deadeye เกิดการล็อกเป้าแบบแปลกๆขึ้นนะครับ ยิงไปเนี่ยก็ติดกำบังอยู่ดี ในทางเดียวกันครับ เราก็สามารถยิง Deadeye พลาดได้ ถ้าเช็คจุดเส้นสายตาผ่านแค่เส้นสายตาบนเพียงอย่างเดียว แต่โอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เยอะเท่าของเส้นสายตาล่างเนาะ เพราะว่าจุดเส้นสายตาบนมักจะอยู่ใกล้กับ hardpoint เบอร์หนึ่งหรือว่าจุดยิง ก็ฟังดูเข้าท่า แต่ว่าต้องบอกเลยว่าไม่เสมอไปครับ จากจุดนี้เนี่ย Marble จะล็อกเป้ายิง Widow โดนเรื่อยๆ สมมุติว่าอนายิงหลับโดนครับ เฮ้ย ก็ยังล็อกเป้า Widow ได้อยู่นะ แต่ถ้าเราลองยิงตอนนี้เนี่ยยิงยังไงก็ไม่โดนถูกไหม สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ hardpoint มันขยับตามแอนิเมชันของโมเดล แต่จุดเส้นสายตาต่างๆ มันไม่ได้ขยับตามครับ แม้ว่าจะเช็คกับจุดเส้นสายตาบนแล้วมันผ่านล็อกเป้าได้ แต่พอยิงไปปุ๊บยังไงก็ติดพื้น พอ Widow ตื่นมาโมเดลกลับมายืนขึ้นแล้ว Deadeye ก็จะกลับมายิงโดนเหมือนกัน คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไม ulti นี้มันดูปัญหาเยอะจังวะ แต่บอกเลยครับว่านี่เพิ่งเริ่ม มาที่ประเด็นที่สองครับ hardpoint หลอก ใช่ครับ hardpoint ในเกมหลอกคุณได้ แต่คุณรู้ไหมว่าเติมเกมที่ไหนถูกกว่าเติมเองโดยไม่มีการหลอกคุณ มันก็ต้อง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เพียงแอดไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com ซื้อ Overwatch Coin ราคาถูกง่ายๆ ไม่ต้องให้ ไอ ดี หรือ Password เพียงเข้าร้านค้าในเว็บไซต์ Overwatch กดซื้อ Overwatch Coin และเลือกแพ็คที่คุณต้องการ เลือกข้อมูลการชำระเงินผ่าน Razer Gold และก๊อปลิงก์ที่ได้ไปวางให้แอดมินในไลน์ได้เลย เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการใหม่ล่าสุดสำหรับผู้ซื้อแพ็คเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้วสูงสุดนาน สิบ เดือน ต้อง Richman Shop จะช้อปปิ้งที่ Shopee อย่าลืมแวะเข้ามากดลิงก์ Personate ช้อปปิ้งสินค้าใดก็ได้ใน Shopee ลิงก์อยู่ใต้คลิป โอเค กลับมาที่เรื่องของ Hard Point หลอก บางครั้งเนี่ยเรามองเห็นศัตรูนะ แต่เราไม่สามารถยิงได้ครับ เกิดจากอะไร เราต้องไปดูโมเดลตัวละคร เจาะจงกว่านั้นก็คือไปดูที่ bind pose ครับ หรือว่าท่า pose เริ่มต้น หรือที่คนอาจจะชอบเรียกกันว่า T pose Bind pose เนี่ยก็คือ pose เริ่มต้นเวลาใช้ปั้นโมเดลตัวละคร ซึ่งท่า pose พวกนี้อาจจะท่าทางไม่เหมือนกันเวลาอยู่ในเกมเลยก็ได้นะ ยกตัวอย่าง Junkrat เนี่ยชัดมากครับ คือ bind pose สูงที่สุดในเกมก็ว่าได้ แต่ถ้าเราไปดูในเกม เนื่องจาก Junkrat เป็นตัวที่หลังค่อมก็เลยดูตัวไม่สูงเนาะซึ่งสิ่งนี้ส่งผลต่อ hard point เบอร์หนึ่งที่ Deadeye ใช้ในการยิงด้วย ในเกมก็จะอยู่ต่ำกว่า Blind Post อย่างชัดเจนครับ มาเบลอเลยลองเพิ่มเส้นสีเหลืองเข้ามาแทน hard point ที่ยึดตาม Blind Post ของ Junkrat เนาะตอนที่กดใช้ Deadeye เนี่ยเกมมันจะมอง hard point ราวกับว่าโมเดลเนี่ยทำท่า Blind Post อยู่ แม้ว่าตัวเราไม่ได้เห็นจุดสายตาบนหรือเส้นสายตาล่างเลย สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมีแค่เส้นสายตาไปหา hard point เบอร์หนึ่งดั้งเดิมของ Blind Post มันก็เลยดันล็อกเป้าได้ซะงั้นครับ พอกดยิงปุ๊บเกมเนี่ยจะประเมิน hard point ใหม่ให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง นั่นก็คือต่ำลงมาตามท่ายืนของ Junkrat ภายในเกมจริง สังเกตได้จากเส้นกระสุนเนาะทีนี้สมมติว่าเราอยู่ที่เดิมนะแล้วลองใช้ Deadeye อีกรอบครับ ก็จะเห็นว่ามันล็อกเป้าไม่ได้แบบครั้งแรกละ เพราะว่าเกมประเมิน hard point ใหม่ให้ลงไปอยู่ต่ำกว่าของ Blind Post แล้ว สรุปตรงนี้ก็คือเส้นเหลืองเนี่ยทำให้เราล็อกเป้า Deadeye ได้แค่ครั้งแรกกับเป้าหมายใดๆ สถานการณ์ตรงข้ามกันก็เกิดขึ้นได้ครับ อันนี้เราล็อกฟาร่าไม่ได้ เพราะว่าไม่เห็นจุดเส้นสายตาบนหรือล่าง รวมถึง hard point ด้วยเนาะ แต่ว่าพอโดนหลับปุ๊บ โมเดลเนี่ยขยับเลยออกมาไกลพอที่เราจะเห็น hard point ของฟาร่า ถึงอย่างนั้นเนี่ยเราก็กดยิง Deadeye ไม่ได้ครับ คือฝั่งตัวเกมของเราเนี่ยอยากจะยิงมากๆนะ จะยิงหลายทีแล้วด้วยถูกไหม แต่ว่าฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมองว่า hard point ของตัวฟาร่ามันไม่ได้ขยับไปไหน นี่ก็เลยทำให้เราเกิดการงงที่ว่าเดี๋ยวนะตะกี้ยิงไปแล้วไม่ใช่เลย แต่จริงๆเนี่ยคือเรายิงไม่ออกนะครับ นี่แปลว่า hard point เนี่ยจะมีการถูกประเมินใหม่ก็ต่อเมื่อ Deadeye ถูกยิงออกไปแล้ว ทุก Deadeye จะส่งผลกระทบต่อ Deadeye ครั้งถัดๆไปด้วย อย่างน้อยก็คือในแมตช์นั้นๆเนาะ ยกตัวอย่างครับ จากจุดนี้เรายิง Deadeye โดน Bastion ได้ทุกครั้งไม่มีพลาดเลย ทีนี้ลองทำให้ hard point ของ Bastion ขยับลงด้วยการหลับ พอ Bastion ลุกแล้วเนี่ยเราจะใช้ Deadeye ปรากฏว่ามันล็อกไม่ติดแล้วครับ เพราะว่าเกมยังไม่ได้ประเมิน hard point ใหม่ ทีนี้สมมุติว่ามีอีกคนเนี่ยยิง Deadeye ใส่ Bastion hard point จะขยับกลับขึ้นมาอยู่ที่เดิมทำให้เราที่อยู่ด้านบนเนี่ยล็อกเป้า Bastion ได้เหมือนตอนแรก แน่นอนว่าเป็นในเกมจริงเนี่ย Cassidy ของฝั่งหนึ่งมีได้แค่คนเดียวอยู่แล้วนะครับ จากที่คุยกันมานะครับ มีแต่การยิงพลาดเพราะว่าเส้นสายตางงๆทั้งหลายถูกไหม แบบนี้ถ้าอยู่ในพื้นที่เปิดโล่งไม่มีสิ่งกีดขวางเป้า ยังไง Deadeye ก็คงไม่พลาดหรือเปล่า นี่นำเรามาสู่ประเด็นที่สามครับ การเปลี่ยนท่าทางกะทันหัน ส่วนนี้เป็นส่วนที่ถูกเขียนใน patch ซีซั่นสี่ว่ามีการแก้ไขแล้วนะครับ ดังนั้นเหตุการณ์นี้คาดว่าคงไม่เกิดขึ้นแล้วในอนาคตเนาะ ถ้าฮีโร่เปลี่ยนท่าทางกระทันหันก่อน Deadeye จะยิง กระสุนมีโอกาสพลาดเป้า มี footage เยอะมากที่แสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับ
Dozens of clips and replays showing Deadeye just missing point blank.
สมมติฐานแรกที่มาเบลอคิดออกก็คือ Hard Point เนี่ยมันขยับออกนอก Hitbox ของ Mercy ในขณะที่ Mercy บิน ถึงมันจะดูเป็นสมมติฐานแรกที่ฟังเข้าท่า แต่ว่าลองไปลองมาเนี่ยมันดันไม่น่าใช่แค่เรื่องท่าทางเฉยๆแล้ว มาเบลอลองสร้างบอท Cassidy ขึ้นมาครับ ใช้ Deadeye ใส่ Mercy ที่กำลังบินดู แล้วก็พบว่าถ้าเป็นบอทไม่เคยยิงพลาดเลยสักครั้งเดียว ยิ่งกว่านั้นเนี่ยคือผู้เล่นที่ ping สูงจะมีโอกาสยิง Deadeye พลาดสูงตามไปด้วย สมมติว่า ping เราอยู่ที่ หกสิบ millisecond นะครับ ก็จะมีเวลาประมาณ หกสิบ millisecond ให้กระสุนเนี่ยพลาดเป้าได้ สมมติว่าถ้าเรา ping อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ขึ้นมาเยอะมาก จะมีเวลาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ millisecond ให้กระสุนพลาดเป้าได้ ถ้าสาเหตุเป็นเพราะแค่แอนิเมชัน Guardian Angel แปลว่าโอกาสในการพลาดเป้าเนี่ยมันควรจะเท่าๆกันในทั้ง สาม เคสหรือเปล่า และมันก็ไม่ใช่ iframe ด้วยเนาะในสกิล จี เอ นะครับ ไม่ใช่ว่า Mercy จะไม่ได้รับ damage อะไรเลยเวลาที่กดอยู่ถูกปะแต่เป็นที่กระสุนเนี่ยมันพลาดเป้าไปเองทั้งๆที่เอฟเฟกต์ของเป้าเราขึ้นว่าโดน พอลองเอาโล่มาวางหลัง Mercy เนี่ยก็จะเห็นว่าโล่ก็โดน damage จากกระสุนที่ยิงไม่โดน Mercy นะ นอกจาก Mercy แล้วเนี่ยมีอีกหลายตัวเลยนะครับที่หลบ Deadeye ด้วยวิธีการแบบนี้ได้ เช่น สไลด์ของ Sojourn กลิ้งของ Cassidy Lucio ที่กำลังปีนกำแพง และการโดน Earth Shatter ครับ เช่นเดียวกับบั๊กที่เราแล้วมาครับ Deadeye ที่ยิงพลาดเนี่ยจะประเมิน Hardpoint Mercy ใหม่ ซึ่งจะส่งผลต่อ Deadeye ครั้งต่อไปเนาะ ยกตัวอย่างเราล็อกเป้า Mercy ที่ยืนหลังรูปปั้นนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่สมมุติเรายิง Deadeye ไม่โดนตอนที่ Mercy เนี่ยใช้ จี เอ บินผ่านหน้าไป เราจะล็อกเป้า Mercy ที่ยืนหลังรูปปั้นได้แล้ว เพราะว่า Hardpoint ที่ประเมินรอบที่แล้วเนี่ยมันอยู่เลยด้านหลังของ Mercy ไปอีก ซึ่งก็คือจุดที่เราสามารถเล็งได้ ทั้งนี้เราล็อกได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าพอกดยิงไปปุ๊บ มันก็จะประเมิน Hardpoint อีกครั้งอยู่ดี หมายความว่าต่อให้เรายิงไปเนี่ยก็ไม่โดน และจะล็อกเป้าอีกครั้งก็ไม่ได้แล้ว โดยรวมแล้วเนี่ยนั่นแปลว่า ping ที่เราเล่นอยู่มีผลต่อการใช้ Deadeye โดนหรือไม่โดนด้วย มาเบลอเองก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ แล้วพอพูดถึง ping เนี่ยครับก็มีอีกกรณีหนึ่งที่ต้องพูดถึง ประเด็นที่สี่ครับ คนยิงได้เปรียบคำว่าคนยิงได้เปรียบเนี่ยฮะมันเป็นคำที่ใช้อธิบายผลของการทดแทนอาการ lag ของผู้เล่น เราอาจจะเห็นผู้เล่นคนอื่นเนี่ยยิงเราโดน แม้ว่าเราจะหลบเข้ามุมไปแล้วก็ตาม หากเรายังโผล่อยู่ในจอของคนยิงในจังหวะที่เขากดยิงพอดี แต่ Deadeye เนี่ยมันตรงกันข้ามเลยครับ คือเรายิงตอนที่ศัตรูเนี่ยยังอยู่ในจอเราเหมือนกันนะ แต่กระสุนดันวิ่งไปจุดใหม่ของศัตรูซึ่งก็คือหลังกำแพงแล้ว นั่นหมายความว่าถ้ามีคนโผล่โผล่โผล่จากกำบังเนี่ยจะมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นการบังคับให้ Deadeye ยิงพลาด สรุปแล้วนะครับ อย่าใช้เลย Deadeye ถ้า ping เยอะ หรือต่อให้ ping น้อยก็เถอะใช้ reload กระสุนก็พอละเออนะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ แล้วคุณมีความเห็นยังไงกับ Deadeye ประสบการณ์การใช้ Deadeye เป็นยังไงบ้าง ลองเอามาแชร์กันด้านล่างได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดแชร์ หรือหากคุณสมัครสมาชิก Donate Super Thanks มา คุณก็จะเป็นอีกแรงที่ผลักดันให้ผมทำคลิปต่อ รวมถึงชื่อของคุณก็จะเลยขึ้นเป็นผู้สนับสนุนอยู่ใต้คลิป และท้ายคลิปด้วยสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย